สวัสดี ฮะ ก็มาเจอกันเอง แล้ว ว่าจะเล่นยาไม่ได้วะเนี่ย วันนี้ก็จับตั๊กแตนได้ประมาณ โอ้โห ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม ได้ยินเสียงฝนไหมอ่ะทุกคน นี่ ตอนนี้ผมจับตั๊กแตนได้หนึ่งตัว วันนี้ผมก็จับตั๊กแตนได้หนึ่งตัว หลังเลิกเรียน อุ้ย กระเด็นหายไปไหนแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ได้เรียกว่ากระเด็นสิกระโดดหายไปไหนแล้ว อ้าว โอ้ย อืม โอ้ยอืม อืม นี่ ได้ยินเสียงนายแล้วด้วย ป้าป้า อืม ตั๊กแตน มันตายแล้วอ่ะปิ๊บ <laughs> ลาเล่นมันยังไม่ต่ออีกอุ้ย แหละก็จะตรงนู้นนั่นน่ะ ซูมให้ซะ วิ่ง แล้วไปไหนล่ะโอ้โห ให้ป๊าป๊า ไป มาเลยโอ๊ยจะมารีวิวตั๊กแตนนะไม่ได้มาเล่นฮะ ให้เกาะอยู่ตรงนี้แล้วกัน เว เว ซูมซะ ซูม อืมกระโดด อุ้ย กระโดดโอ้ เพราะว่าผมเข้าห้องดีกว่า เออเริ่มไป คลิปเพียงเท่านี้ก็มีคลิปแค่เท่านี้นะครับเพราะผมก็ ต้องไปเข้าแอปร้องเพลงไปร้องเพลงผ่อนคลายอะไรนะนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามในแอป กระโดดตลอดเลยก็อย่าลืมไปกดติดตามในแอป TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามในแอปร้องเพลงด้วย แอปร้องเพลงก็มีชื่อว่า สมิธผู้สวยโอ้ย ฉันปวดหัวกับอีเจ้าตั๊กแตนตัวเด็ก อ่ะปล่อยมันไป ดูอย่างกระกบอ่ะ แอปร้องเพลงก็มีชื่อว่า ไททันเออสมิธผู้สวยนะครับ แอป TikTok ก็มีชื่อว่าแอป triton.smith นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งในแอป กระโดดหนีตลอดเลย ในแอปร้องเพลงด้วยนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งในแอปร้องเพลงด้วยนะ ครับจะได้ไม่พลาดว่าฉันร้องเพลงอ๋อ ไม่ไม่ ว่าอะไร ว่าอะไรบ้างเอ่ยโอ้ แล้วก็ แอป TikTok ไอแต่ตันสมิธนะคะโอ้โห อ่ะ บ๊ายบายมึงก็กระโดดจังเลยอีดอกแล้วฝนแม่งก็ตก ตกอ่ะแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย